สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJI 2018 นำทุกท่านไปที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เป็นเกมที่ 16 ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้คือคู่ บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เชลซีอยู่อันดับ 4 นะครับ มี 31 คะแนนนะครับ กลางสัปดาห์เพิ่งจะบุกไปแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันมานะครับ ส่วนแมนซิตี้ก็เป็นจ่าฝูงครับ มี 41 คะแนน นี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงของฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีนะครับ เชลซีผู้รักษาประตูก็จะใช้ เคปาอาริซาบาลากานะครับ แผงหลังก็จะมีทางด้านดาวิดลุยส์ ลูดิเกอร์ มาคอนอลอนโซ อาชิเกต้าตรงกลางแล้วก็กองเต้ จอร์จินโย โควาซิช และตัวรุกก็จะเป็นอาซาเปโด และโอลิเวชิลูนะครับ ส่วนแมนซิตี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์สันนะครับ แผงหลัง ลาป๊อก มาซอคอมพานี ฟาเบนเดล คาร์บอกเกอร์ ตรงกลาง แฟร์นินโย ดาวิดซิลบา เบโดซิลบา แล้วก็ แดนหน้าก็จะเป็นสเตอร์ลิง มาเรส และกาเบรียลเคซุสนะครับครับเกมเริ่ม เราวางมาคอนอลอนโซได้ครับ มาคอนอลอนโซเปิดมาเสาสองแหม่เปโดไม่ถึง อาซาเปิดมาแล้วโคเวซิต อาป๊อกแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ เป็นลูกทุ่มของเชลซี สำคัญครับเกมนี้เชลซี ตามแมนซิตี้ถึง 10 คะแนนนะครับ หากเขา ต้องการลุ้นแชมป์ ในลีกเนี่ยต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้โอ้โหจังหวะนี้ของทางโคเวซิส ว่า ปัดทิ้งออกไปได้ครับทางด้านเอเดอร์สันดูกันอีกครั้งครับ กองเต้ให้มา แล้วนี่ครับแถว 2 ครับ ลูกเตะมุมของ เชลซีครับ โยนมา แล้ว สุดท้ายครับ ก็เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของแมนซิตี้ เอเดอร์สันสั้นๆกับคอมปานี คายวอลเกอร์ คอมปานี เฟร์นันโญ ให้มาเป็นแมนซิตี้ได้ทุ่มครับ ครับเสียบอลไปครับแมนซิตี้ชิลูวางมาเปโดเอาลงแล้วขวาเปโด 1-0 เลยครับโอ้โหด้วยขวาของเปโดต้องบอกว่าอัดเต็มแรงครับหมดสิทธิ์ครับเอเดอร์สันครับ 1-0 ครับ เชลซีได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับ โอ้จังหวะตัดบอลได้จากแดนแมนซิตี้นะครับของทางเชลซี เดี๋ยวดู ภาพ replay กันอีกครั้งนะครับว่า จังหวะตัดบอลน่าจะเป็นมาเรสนะครับที่โดนตัดบอลไปนะครับ ภาพตัดมานี่ครับ ชิลูวางได้แม่นเหลือเกินครับ นี่ครับ ตักมาแล้ว เปโดเอาลงแล้วอัดเต็มแรงครับเท้าขวา เข้าเสาแรกนะครับ 1-0 ครับ เชลซีขึ้นนำเพียงแค่10 นาที เฟร์นันดินโญ่ เดินไปที่คอมปานี เฟร์นันโญ่อีกครั้งมาเลสให้มาคายวอลเกอร์ ติด ทางด้านลูดิเกอร์ออกข้างครับ ลูกทุ่มของแมนซิตี้โดยคายวอลเกอร์ทุ่มมาเบร์นาโดซิลวา ติดอลอนโซยังได้อยู่ครับดาวิดซิลบาหนีได้ซิลบาเปิดฉลับลูดิเกอร์ขึ้นกลับไปที่เคป้าครับ เฟร์นันโญให้มาดาวิดซิลบาคอมพานี ได้แม่ติดมาคอนโซอาครับโอ้แล้วเชลซีจะได้สวนแล้วครับเอเดนอาซา เปิดติดคอมพานีแล้วบอลออกข้างครับ เชลซีได้ลูกเตะมุม เอเดนอาซาจะเป็นคนเปิด อาซาเปิดมาแม่เอเดอร์ซอนทุ่มออกมาแถวสองมาคอนออนโซ บอลโยนไปก็ชิโร่บงโอ้โห 2-0 เลยครับโอ้บอลน่าจะเสียบใต้คานเข้าไปครับโอ้ จังหวะเคลียร์นี่ครับ 2-0 เลยครับ เดี๋ยว ดูกันอีกครั้งนะครับคือ จากแถว2ดูครับ เอเดอร์สันชกออกมามาร์คอลอนโซฟาดลูกนี้ บอลมันไม่ไปไหนครับ <laughs> แล้ว ได้โขกลูกนี้เต็มๆครับ นี่ครับอลอนโซบอลฉลับมาบอล โด่งชิโลครับโอ้บอลโดนเสานะครับ เสาเหลี่ยมในแล้วเข้าไปครับ 2-0 โอ้แมนซิตี้มาถึงตรงนี้นี่ ตามมาถึง2ลูกนะครับ มาเลสวางมาอือเกอร์ดักได้กาเบรียลเคซุส <laughs> ออกแรงเซฟเหมือนกันครับเคป้ากาเบรียลเคซุสยิง นอกกรอบเขตโทษนะครับดูกันอีกครั้งครับ จังหวะวางบอลมาอือเกอร์มงเคลียร์แล้วเคซุส ก็ถือว่าเคป้ายืนตำแหน่งได้ดีอยู่นะครับ ปาที่มาไป ดาวิดซิลบา เปิดมาโดนโขกออกมาซะก่อนครับคายวอลเกอร์ติดกองเต้ตัดบอลได้ครับกองเต้ครับเชลซีสวนชิลู แนวรับซิตี้มีอยู่แค่2คนแล้วจ่ายมาอาซา3ไม่ได้ครับโอ้โห โอ้เกือบ3ครับคือ จ่ายลูกนี้ถือว่าจ่ายที่ดีครับดูครับ แนวรับแมนซิตี้มีอยู่2คนนี่ครับ ชิลูให้ดีมากครับแต่อาซายิงหลุดกรอบออกไปครับโอ้เน้นทิศทางเอาเสาแรกนะครับเอเดนอาซา ลูก3ยังไม่มาครับเชลซี คอมพานีให้มาวิซิวาให้ที่แวนซอมคอมพานี โอ้คอมพานีโดนกองเต้ตัดอาครับอาซาให้มาที่โอเรชิโลโอ้โห super save ครับเอเดอร์สันโอ้ แม่วันนี้แนวรับของแมนซิตี้ดูจะพลาดกันบ่อยไปหน่อยนะครับครับมาอีกแล้ว อาชิเวต้าให้มาเปโดเปริเกสให้มาที่โจจินโยครับ ลูกนี้ บอลหลุดเสาแรกออกไปนะครับ โอ้วันนี้เชลซีมาดุดันเหลือเกินครับ เปโดวนหาแล้ว เป็นจอร์จินโย หลุดเสาแรกออกไปครับ เอซอนสั้นๆกับลาป็อก ฟเมนเดฟให้มาลาป็อก ดาวิดซิลบาให้มาที่ไรมิสเตอริง กาเบรียลเคซุสให้ดาวิดซิลบามาไม่ผ่านโควิซิส เปโดเชลซีจะได้สวนแล้วครับเปโด มีลาป็อกมาครับมาออกข้าง บอลโดนลาป็อกออก เชลซีทุ่มมาครับอาซิเวต้า โควิซิสให้เปโด โดนจิ้มโดยดาวิดซิลบาครับออกข้าง ลูกทุ่มของเชลซีโดยอาซิเกต้าทุ่มมาเปโด ให้มาบอล เซอร์ลิงมองออกมาครับกองเต้หนุนไปอีกทีครับเดี๋ยวมองออกมา โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเชลซีที่กดดันแมนซิตี้ฝ่ายเดียวครับตอนนี้ แมนซิตี้มีโอกาสยิงครั้งเดียวครับจากกาเบรียลเคซุสเท่านั้นนะครับ เปโดได้ครับเปโด โดนจิ้มครับ โดยคอมพานี โคเวซิส ฉลับอาซิกุเอต้าได้อาซิกุเอต้าหนีเบโดซิลบาให้มาโคเวซิสไหลไปให้เอเดนอาซาให้มาที่จอร์จินโญ่โดนจิ้มออกมาโคเวซิสเล่นไม่ได้ครับมีลาป็อกมาช่วย มาเลส ดวลกับกองเต้ อดีตเคยร่วม ทีมเลสเตอร์ด้วยกันนะครับ มาเลสแทงมาให้กับทางกาเบรียลเคซุสไปเด็ดโรดิเกอร์แล้วเคลียร์ออกไปครับ เบโดซิลบา ให้มาที่เบโดซิลบาให้มาเฟรนโย เคซุสไหลมาที่สเตอร์ลิง ติดอาซิเวต้าแล้วเคป้าเตะออกมา บอลของแมนซิตี้เฟรนโย คอมพานีให้เบโดซิลบาโอ้คอมพานี เป็นกองเต้นะครับขออภัยครับ แต่กองเต้ฟาว จอมแย่งอยู่แล้วครับทางด้านเอกโลกองเต้ หรือโกมองออกมา แล้วจบครึ่งแรกครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นครึ่งแรกที่เชลซีดูดีกว่าแมนซิตี้แทบจะทุกอย่างนะครับ นำ2-0ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ ไปที่แซมฟอร์ดบริดจ์กันต่อครับชมครึ่งหลังครับเชลซีนำแมนซิตี้2-0ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เชลซีแพ้แมนซิตี้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ รูดิเกอร์ เปโด ให้มาอาซิกุเอต้า เปโดหนีแวงซอกบานีให้มาเป็นเปโดนะครับขออภัยครับ เมื่อกี้เป็นทางด้าน โควาซิชนะครับ เปโด เป็นดาวิดซิลบา เล่นที่บอลครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเชลซีแพ้แมนซิตี้ไปกับแพ้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่ 0-1 นะครับที่สนามแห่งนี้นะครับ ดาวิดลุยส์ กองเต้ ก่อนจะเปิดฤดูกาลนี่ก็ เล่น คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ ก่อนจะเปิดพรีเมียร์ลีกเนี่ย เจอกันแมนซิตี้ก็ชนะเชลซีได้ครับ 2-0 อาเกโรให้มา แมนโดซิลบา หนีได้ มีเปโดอาวเป็น เชลซีไปฟาวนะครับ โคเวซิกนะครับน่าจะโดนแค่เตือนนะครับ ฟรีคิกของแมนซิตี้โดยเฟร์นันโญ วางมาดาวิดลุยส์มงออกมาได้ ซินโยให้มาเปโด ติดฟาเมนเดฟ ให้มาที่กอมปานี ซิลบา เมนโดซิลบาให้อาเกโร ไหลมาติดดาวิดลุยส์ขึ้นกับหลังไปที่เกปา อาซิงกิเวตาให้มาที่เปโด โคเวซิส เปโดให้ สุดท้ายไม่ได้ครับเมนโดซิบา ลาปอก มาแล้วอาซาให้เปโด หนีละอาให้ชิลูอุ้ยหลุดเดียวครับโอเวชิลู3-0ครับโอ้หลุดเดียวเลยครับโอเวชิลูโอ้โห โอ้3-0ครับเชลซีครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะ นี่ครับ โอ้โหเปโดให้ดีครับแต่เราต้องชมคนตัดบอลก็คือเอเดนอาซานะครับ ครับเปโดให้มาแล้วชิลูหลุดเดี่ยวครับ โอ้ มีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ด้วยนะครับโอเวชิลู ทำคนเดียว2ประตู ส่งเควินเดอร์บรอยครับลงไปแทนเรโดซิลบา ต้องเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> ตามมาถึง3ประตูครับ เดอบรอยให้ที่ดาวิดซิลบา เควินเดอบรอยติดกองเต้ กองเต้ให้มาอาซา อาซาโอ้อาซา เลือกชิลู ให้มากองเต้ จอร์จินโยออกซ้ายมามาคอสอลอนโซ มาคอสโซตอบส้นคืนมาติดมาเลสกองเต้ให้ชิลูจอร์จินโยชิงกับชิลูโอ้โหรุ่นแฮตทริก เอเดอร์ซอนปัดทิ้งออกมาได้ครับ และแมนซิตี้จะสวนครับเควินเดอบรอย เดอบรอยให้ที่เซอร์ลิง เซอร์ลิงอาเกโรขอบอล โดน แย่งตัดไปมาคอสอลอนโซบาลอนโซ <laughs> แต่ว่ามีมาเลสมากดดันแต่ว่าเอาตัวรอดได้รูดิเกอร์ โคเวซิส ดาวิดลุยส์ มาที่จอร์จินโย อาซา อาซาให้มาติดทางด้านชิลู เอซอน วางยาว มาคอสอลอนโซให้มาที่อาซิฟิเอตา กองเต้ จอร์จินโยโดนสไลด์มาแต่ว่าเชลซียังได้อยู่ เดวิดลุยส์ กองเต้ให้มาจอร์จินโย ดาวิดลุยส์ให้มาที่กองเต้ อาซา ออกซ้ายที่มาคอสอลอนโซ มาคอสอลอนโซติดข่ายวอลเกอร์ คอมพานี เหนือไปที่เอเดซอน กลางสัปดาห์นี้ แมนซิตี้บุกไปชนะวัตฟอร์ดได้นะครับ2-1 ส่วนเชลซี บุกไปเยือนวูฟแฮมตันแล้วแพ้กลับมาครับ2-1ทำให้ช่องว่างตอนนี้ตาม10แต้มแต่ถ้าจบแบบนี้จริงๆเนี่ย ก็จะตามแมนซิตี้เหลือ7คะแนนนะครับ เปโดให้มาจอร์จินโย โคเวซิส ไหล ชิลู แต่ว่าลาป็อก สกัดไม่ได้แล้วคืนกลับไปที่เอเดซอน โคเวซิส จอร์จินโยให้ที่ชิลูชิลูจิ้มจิ้มมาที่เอเดอาซาฉลับมาแล้วเข้ามือเอเดซอนครับ แล้วก็จบเกมครับเชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้3-0ครับ ก็บอกว่า บิ๊กแมตช์ใน คืนวันเสาร์นี้นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็ติดตามกันได้นะครับทางช่อง beIN Sports 1 แล้วก็ ช่อง True 4K นะครับ จะจบแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเพื่อความบันเทิงเนาะ ภาคผิดยังไงก็ขออภัยนะครับแฟนเชลซีแฟนแมนซิตี้ก็ลุ้นกันเอานะครับของจริงนะครับ ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ